สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนชีวิตเพื่อเปลี่ยนโลก
สวัสดีค่ะ พบกับ episode 9 วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานภาพแต่ละช่วงชีวิต ในขณะที่เราใช้ชีวิตไปในแต่ละวัน เราจะพบว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเรา มีความคิดที่โตขึ้น มีนิสัยที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้รู้หรือไม่ว่าในตลอดช่วงชีวิตของมนุษย์นั้น เราสามารถแบ่งสถานภาพออกได้เป็น 4 ระยะ โดยมีทั้งหมด 16 ช่วงอายุดังนี้ค่ะ
ระยะที่ 1 สถานภาพเป็นลูกอยู่ในสถานะผู้ตามมีอยู่ 5 ช่วง ช่วงละ 5 ปี ช่วงที่ 1 แรกเกิดถึง 5 ปี เป็นช่วงของการเจริญเติบโตทางร่างกาย ช่วงที่ 2 อายุ 5 ปีถึง 10 ปี เป็นช่วงของการเติบโตทางฝ่ายวิญญาณ ช่วงที่ 3 อายุ 10 ปีถึง 15 ปี เป็นช่วงของการพัฒนาอุปนิสัย ช่วงที่ 4 อายุ 15 ปีถึง 20 ปี ที่มีการพัฒนาทั้งร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณ ช่วงที่ 5 อายุ 20 ปีถึง 25 ปี มีการพัฒนาวิสัยทัศน์
ระยะที่ 2 สถานภาพเป็นตัวของตัวเอง เป็นพ่อและแม่ และเริ่มมีสถานะเป็นผู้นำ ได้แก่ ช่วงที่ 6 อายุ 25 ปีถึง 30 ปี จะมีการพัฒนาประสบการณ์และการวางเป้าหมาย ช่วงที่ 7 อายุ 30 ปีถึง 35 ปี จะมีการพัฒนาการงานและอาชีพ ช่วงที่ 8 อายุ 35 ปีถึง 40 ปี จะมีการพัฒนาความมั่นคงของชีวิต ระยะที่ 3 สถานภาพเป็นผู้อาวุโส มีอยู่ 4 ช่วง ช่วงที่ 9 อายุ 40 ปีถึง 45 ปี ที่มีการพัฒนาและการบริหารด้านการงาน ช่วงที่ 10 อายุ 45 ปีถึง 50 ปี ที่มีการพัฒนาสะสมทรัพย์สมบัติและทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์ภายนอก ช่วงที่ 11 อายุ 50 ปีถึง 55 ปี ที่มีการพัฒนาประสบการณ์ชีวิต ช่วงที่ 12 อายุ 55 ปีถึง 60 ปี ที่มีความมั่นคงของชีวิต
และระยะที่ 4 สถานภาพเป็นผู้สูงอายุอีก 4 ช่วง ช่วงที่ 13 อายุ 60 ปีถึง 65 ปี เป็นช่วงที่มีความมั่นคงของชีวิต ช่วงที่ 14 อายุ 65 ปีถึง 70 ปี ที่มีการให้องค์ความรู้ถึงชีวิตของมนุษย์ ช่วงที่ 15 อายุ 70 ปีถึง 80 ปี มีการปล่อยวางและการสละวาง ช่วงที่ 16 อายุ 80 ปีขึ้นไป ก็เช่นกันที่มีการปล่อยวางและการสละวาง
ค่ะ และที่สำคัญเราจะต้องเข้าใจด้วยว่าผลสำเร็จของแต่ละช่วงนั้นก็จะอาศัยผลของการกระทำของช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น ให้เป็นตัวสนับสนุนที่จะผลักดัน และส่งเสริมให้เกิดเป็นวัฏจักรความสำเร็จไปจนครบวงจร ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีผู้ช่วยนำพาชีวิตให้เดินบนเส้นทางที่ถูกต้องให้ได้เร็วที่สุด เพื่อที่ช่วงต่อไปของชีวิตเราจะได้มีความอุดมสมบูรณ์ และเมื่อเราได้เป็นพ่อแม่ก็จะสามารถทำให้ลูกเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องได้ตั้งแต่ช่วงที่ 2 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อที่ลูกของเราจะได้ประสบความสำเร็จในทุกๆช่วงถัดไปของชีวิต
ครับ แล้วตอนนี้เราก็จะรู้จักกับช่วงต่างๆของชีวิตกันแล้ว เรามาเริ่มพัฒนาฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อให้ทุกช่วงถัดไปของชีวิตเรานั้นดียิ่งขึ้นนะครับ และคุณผู้ฟังที่น่ารักสามารถไปดูหนังสือนวัตกรรมแนวใหม่ของศาสนาได้ที่เว็บไซต์ MEB Market ผ่านลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ ผมได้เขียนและจัดทำขึ้นจากองค์ความรู้ที่ตกผลึกจากการศึกษา และทุ่มเทค้นคว้ามานานกว่า 25 ปี เพื่อให้เป็นนวัตกรรมที่จะนำพาทุกคนได้มาใช้ชีวิตเป็นชาวสวรรค์ด้วยกัน และฝากกดติดตามช่องเอเดนชีวิตแห่งสวรรค์ด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆ ที่เราตั้งใจสร้างมาเพื่อประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ